สบายดีพี่น้อง มื้อนี้สาวอาสิมารีวิวว่าเศรษฐกิจแบบนี้ค่าเฮ็ดผมนี่เนาะสิแพงส่ำใดเนาะพี่น้องมื้อนี้หันพาสาวปามาเฮ็ดผมพี่น้อง เพิ่นสิเปิดเทอมใหม่เนาะเพิ่นอยากงา <laughs> เพิ่นเปิดเทอมใหม่เพิ่นก็อยากยืดให้มันซื่อแหละพี่น้องเฮ็ดผมถาวรเนาะ ยืดให้มันซื่อเพราะว่าผมเพิ่นงอเนาะพี่น้องเพิ่นบ่เคยยืดผมจักเทื่อเฮาก็เลยพาเพิ่นมายืดอยู่หันเอื้อยให้เด้อพี่น้องหันขาประจำ ใส่
ท่านละเอียดเนาะ
นี่ตอนนี้บ่ทันได้เฮ็ดเนาะพี่น้องมันก็อยากงอๆแน่เฮาสิเฮ็ดให้มันซื่อๆเนาะ เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งหลังเฮ็ดกับ ตอนเฮ็ดกับหลังเฮ็ด <laughs> ไปไปไป
สวัสดีสวัสดีเนาะ
ไปดูขาประจำเลย <laughs> เออแม่ขาประจำ
แม่ขาประจำ
มามานอนมานอนจ้า
มาพี่น้องมาเห็นสวยเห็นงามเด้อ
เออของเฮียนแต่พอเลยผู้บ่าวตาตึง
มาได้ผู้ว่า
บ่เฮ็ดก็งามเลยนะสาวปาน ขั้นตอนนี้ก็ช่วยนะน้องน้องพี่น้องสาวผม
สวยหนาจ้าคุ้มเนาะ งามกว่าเก่าแต่เล็ก
นี่ก็คือวิธีเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องซาก่อน ตอนนี้เฮาเงยหน้าเฮาก็บ่อยากงามปานใด
ยิงแขวขะแย่ใส่นะ
วิธีนี้ต้องซาผมก่อน ล้างน้ำก่อนเนาะ
แม่นจ้าพอ
แล้วเฮาก็สิยืดให้มันซื่นนะพี่น้องใช้เวลาจักชั่วโมง
สาม
3 ชั่วโมงพุ่นบ่
แม่นค่ะ
ป้าสำข่อยสินั่ง
อาจากกระสปาผมหา
สำข่อยสินั่งพี่น้องเอ้ย3 ชั่วโมง ล้างขาสปาเสริมความงาม
ต้องละเอียดเด้
เงินก็เพ้อแห้งเนาะ
โอ้ย
เศรษฐกิจย่ำแย่ เศรษฐกิจย่ำแย่เผาซาดจะหน่อยมันแย่กว่านี้มันสิขึ้นกว่านี้ <laughs> เผายืดปะ
เดี๋ยวนี้6 6 4ปลายเลย
640,000คือจังข่อยไปแลกได้แต่625,000นะ
เอาเดทเนาะอะไรเข้าก็ได้สูงไหว
แม่นบ่ 1,100 625,000พี่น้องเอ้ยเงินขึ้นได้ขึ้นดีแล้วก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าเฮ็ดผม
600,000ปลายยังบ่มีเงินแตกนะ ผมเด้
แล้วก็สิให้พี่น้องเบิ่งว่า เฮ็ดผมอยู่ลาวแพงหรือถูกเนาะ
ยังโดนเติบเลยค่ะเพราะว่ายิงโอ้ยผู้ซอยไปเสนอโตเนี่ย โดนเติบ จังน้อยมาใหม่
ลูกค้าเขา เราต้องสวยเนาะปะเขาเปิดเทอมใหม่แล้วเราต้องงามสปาเพิ่นเปิดเทอมใหม่เนาะพี่น้องมื้อนี้
เป็นหมอได้
มื้ออื่นขึ้นม.6
โอ้
ก็เลยมาให้เอื้อยอาเออให้ข่อยมาพามาเสริมสวย <laughs> ย่างแขวก็บ่ทันได้ไปดึง
โอ้หม้อหอมข่อยเนาะข้าวเดียว
นี่คือขั้นตอน ยืดถาวรอยู่ไทยเขาก็เอิ้นยืดถาวรคือกันเนาะ ยืดผมถาวร
ยืดผม
ผมมันก็อยากหล่นแน่แล้วค่ะเอ้ยนางน้อยเฮ็ดมันสิเซาหล่นอยู่บ่
เจ้าก็แล้วแต่คนและส่วนหลาย
เออพอดีเจ้าก็สปาให้มันเด้อนะพอให้มันเซาหล่น มันติเนาะมันติผมมันสิหล่นเป็นแบบคือของข่อยนะ
ใช่
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ <laughs> คุณชอบผู้บ่าวไทยหรือผู้บ่าวลาวคะ
คนลาวเนาะข่อยเป็นคนลาว
โอ้ยไม่ขาก็ได้
เพราะว่าคนไทยก็อยากยิงๆแน่
คนไทยเขาว่าหญิงฉันจะเข้าหมักจัง
แล้วแกจีดกับมัก มักล่าแหละเนาะแม่ค้ากะ
บ่จะบ่ต้องมา
แม่ค้ากะ
มีผัวแล้ว
มีผัวเป็นตัวเป็นตนแต่ว่าเลย
คือว่ามารีวิวซีมือแม่ค้าเลยเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งว่าแม่ค้าเช็ดงามซำใดเนาะ
นี่ได้แต่งหน้ามา
น้องตีบ่ได้มากบ่
น้องตีบค่ะเนาะ <laughs> บ่แม่นรถมันเต็มจะไม่สิมาหยังพาข่อยมาเอาสินนำละสองถุง ฉันหยิบสิน บ่เคยเห็นปลาผมสื่อเลยเสือเทิงมันสิบ่อันนั้นเทิงมันสิบ่มาเลยบ่มายืดถาวรก็บ่เคยยืดนะยืดแบบตรงยืดไปเด็ดแรงมีแต่ปล่อยแบบนี้ ตอนนี้ก็ซาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องยังบ่ทันได้ลงน้ำยา สิงามเลยเด้อ <laughs> คนงามแล้วมาหาไปเฮ็ดก็งาม แม่ค้าหานนี่ก็งามงาม
งามและมีผัวแล้ว
ปังปุริเย่
เอายูทูบคนน่ะ เอายูทูบคนน่ะ
YouTube มันลำปัง
ไม่ค่ะกระนามุนอุดปุยอยู่เพราะว่า
ผมเพิ่นด้นเนาะอยากบางๆหน่อยหนึ่งเนาะ
แม่นเด็กผมเฮาบ่ได้อันนี้
เนาะ ขั้นตอนนี้ก็คือรีดเนาะพี่น้องแต่ว่าถ้าในโรงน้ำยาก็รู้สึกบางงามเลย
เกิดมาก็เคยผมตรงเนาะ
ว้าวสาวผมตรง
เอาว่าเคยผมตรงจังเถื่อ
สาวผมตรงน้ำผักโถน
เออ
เห็ดอยู่บ่ส่ง เห็ดตีมหัวหลานมันก็เห็ดจังน้อยหนึงเนาะเอ๋ยนางน้อยเนาะ
ว้าว
เห็ดพันมีมิติเนาะเอ๋ยนางน้อย เห็ดส่งหนามาน้อยหนึ่งเห็นนะ
ตัดเอง
ตอนนี้ยังไม่ทันได้ลงน้ำยารู้สึกว่าสื่องามเลยเนาะพี่น้อง เบิ่ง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 เอามาทานอีกเบิ่งอันหนึ่ง
โรงเรียนได้ไปเป็นคนละพักละก็ต้องเอาส่งลงเวลากลับผม
สาวปลาพี่น้องเอ้ยสาวปลาเพิ่นเป็นสาวแล้วเด้อ15 ปีเนาะ
ท่านละ 16เนาะถอดเดือน
อายุ 15 เดือน11บ่
เดือน
เสิร์ชบ่ค่ะเสิร์ชคือนางงาม
ว้าว
ขั้นตอนนี้ก็คือตัดเนาะพี่น้อง ตัดแต่ก็สิลงน้ำยานี่ก็คือน้ำยายืดถาวรเนาะ ตอนนี้กำลังลงน้ำยาเทื่อที่หนึ่งเนาะพี่น้องครั้งที่หนึ่งมันมีสองครั้งแต่ว่าเนาะสองเทื่อ
แม่ใส่ซอสเกลือ
เราต้องลงน้ำยาสองเทื่อเนาะพี่น้องยืดถาวร แต่ก็ไปสะบัดผมอยู่อันนั้นห้องเรียนนะสะบัดผม น้ำยายืดผม
ยาหยีผมหอมได้บ่มีกลิ่น
กินมันบ่อยากแห้งปานใดเนาะเขายืดอยู่บ้านกินแห้งแห้ง
แม่
เดี๋ยวนี้กินบ่อยากแห้งปานใด
ขนาดบ่แห้งก็ยังคิ้วๆเลยเนาะ เดียวเดียวนี่พอดีนอก
อันนี้ก็คือขั้นตอน ดีดเนาะพี่น้องก็ยังสิลงน้ำยาอยู่รอบหนึ่งหลายขั้นตอนขนาดมานั่งเผาชาวปลา หลายขั้นตอน
ปากกับสิเงานอนงอ ดีดก็บ่ดีด
ตัวนี้มันทันได้ดีดเนาะ
แม่
สวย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 นี่มันสวยแล้ว มาหาแต่อันนั้นโรคน้ำยารอบสองนะป้าไปเอาเมื่อ กันแน่นอนแล้วว่าได้จ่ายจะครึ่งหนึ่งเข้าไปในโลกรอบสอง ผมขัดถูได้ค่ะสาวดาวต้องผมดำ
สาราต้องผมดำ ผมยาวๆจะสิมัดใจผู้บ่าวได้
เนาะ เขายังหมักแล้วผมยาวแต่ข่อยผมบ่ยาวจักเทื่อ
แสดงว่าผมจะสั่นมัดใจเข้าไป ผมน้องอาสั่นเลยมัดใจผู้บ่าวได้ ต้องแบบยาวๆได้อะ มาตัดหนอกเลย
เงานอนเนาะปะ เอากระสิมักน้ำยาไว้15นาทีเนาะพี่น้อง15นาทีแล้วก็ล้างออกสวยแบบนี้ ลูกค้าเขา ขั้นตอนล้างผมขั้นตอนสุดท้ายเนาะพี่น้อง
มาเนาะ
ขั้นตอนนี้ขั้นตอนสุดท้าย <laughs> นั่งขาจะเสียไปตัว
ทั้งจางทั้งขาเนาะแสบเด้อ เออเนาะ เอานอนเถอะสิว่ายับตูลงกับบ่ว่าโอ้ยไม่ขาดนะ
ขั้นตอนสุดท้ายล้างดีดไหลเรียบร้อยสวยเนาะสวยกับบ้านกับสายฝน
ฝนตกห้ามอีกเนาะโอ้ย ต้องใส่เสื้อกันฝนกันไว้บ่ตกกะยาง
ซื้อเสือกันพ้นกันไปโดดเจ้าคอยเปียกสร้างค่ะ ซื้อเสือกันพ้นแล้วกับหมวกกันน็อกชุบโดด อยู่บ้านบ่ได้ตกค่ะกับเจ้าเองเนาะ อยู่เซ่นมักตก
ตกกูมือ
แม่นบ่ อยู่บ้านแดดเป่งๆ ล้างน้ำน้ำจี้เห็นบ่ในคลิปว่าเขามาอาณาชาหัวอยู่นะ
ลงอีกแล้วเนี่ย ได้
หนวดต่อนะ สบายหัวป่ะ
คนนอนทานเลยแล้วสบาย เดินจากนอนรับเลย
<laughs> รับหรือนะ แล้วตอนนี้เนาะ หาพอดี3 ชั่วโมงเต็มๆ ยังดีดเนาะพี่น้องเขายังสิดีดอีกอยู่รอบหนึ่ง
สาวอาขาจนบ่ไหวเดี๋ยวนี้
สวย เห็นบอกว่าตั้งแต่ดีดจับยังเงางาม
นี่ว่าท่านได้ดีดสามพี่น้องเงางามนะคะแนะนำเลยร้านพี่นางน้อยอุ้ย
มาเลยค่ะมาจัดเลยค่ะราคาถูกๆค่ะ เดี๋ยวขายแล้ว
มาจัดเลย
ราคาไม่แพงเป็นกันเองกันเอง
อันนี้ราคา450,000เนาะพี่น้องแล้วแต่สภาพผม คันผู้ใดผมลกผมหนาผมลายก็เบาราคาต่างนะ
เป็นเงินบาทมีแต่750เนาะ
700 บาทเด้อจ้า700 บาทคือเศรษฐกิจซุมื้อนี้เนาะพี่น้องราคา
750
450,000
750ใช่ไหม มาเด้อมาเด้อมาตามกันโย <laughs> โยอีกแล้ว
ไอแบลจะสวยเท่าเราอะ รักษาดีๆแล้วสื่อผากันพ้นเมื่อน้ำแล้วอย่างพ้นตกห่ำตอนเมื่อ มาเห็ดผมไกลจนหอดปากเซ่นะพี่น้อง ไกลประมาณ45ลัก
ใช่แล้ว 45ไม่รีบก็สวยแล้ว
เรียบร้อยพี่น้อง แล้วแล้ว มาหลังขาลายสมูงเติบนะ
งามงาม
งามที่สุดจ้า
สวย
ป้า
สวยๆค่ะ
หลังเห็ดกับก่อนเห็ดเนาะ เออแม่นเลย หลังเห็ดกับแม่นแหละหลังเห็ดกับก่อนเห็ด
เนี่ย
สวยจ้า
สวย มาเด้อมาเด้อมาอุดหนุนกันเด้อ
แม่ค่ะเขาบอกนะตีอาหารต่างวิสัย
ห่านอยู่หน้าปกสเนาะแถวโอท็อปเด้ข้างหันค่าทายหูเขตบัสเนาะ สวยสวย
สวยมากใช้ทางหนาเบิ้งกินหนาวเบิ้ง
มึง
งามงาม
มึงแม่ค้ากับคลิปนี้มีเต็มเลย
แล้วแล้วเนาะจ่ายเงินตีให้แล้วแล้วก็ได้
แล้วก็มาเอากระเป๋ามาตี
มาเบิ่งตอนเพิ่นสิสำระเงิน
สำหรับเป็นเงินสดเนาะ
จ่ายสดด้วยจ้า
แต่เซิร์ฟเงินพอดวะ
กับบ่แพงเนาะพี่น้องคือยุคสมัยเดี๋ยวนี้450,000เป็นเงินบาทกับ700เนาะ700นิดๆ จ่ายสดจ้า
400,000แล้วก็
คนละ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 
เอา
450,000เนาะจ่ายเงิน
เอาไปจ่ายไปจ่าย
ขอบใจค่ะ มาอุดหนุนกันหลายๆเด้อแม่ค่ะใจดีพิเศษรูดไหเฮ็ดสปายพอ
น่ะ ไปพี่น้องเขาสิพาน้องปลามาย่างห่างโอท็อปต่อนะ โอท็อปมาซื้อ ครีม
ครีมท่าหนา
แมน ไปป่ะสิรักว่าอยากได้ครีมแบบไหน เห็นบ่ป่ะ
แบบมะเขือเทศนะ
นี่เด้เสื้อเท
แต่
บ่มีบ่ มีบ่หู
ปกติมันก็ลายอยู่นะครีม
ไปเบิ่งย่างไปเบิ่งเบื้องนั้น ย่างไปเบิ่งเบื้องนั้นบ่ไป หาเบิ่งดีๆได้ไป
แบบมันคู่กันกับอันนั้นนะ แต่มันเป็นมักเล่นนะ
บ่จักกูบ่จื้อ ไป
จะไปรีวิวสื่อที่หันได้ปะ
ดิบจิ้ว ดิบจิ้วอยู่หันก็มี
ก็หนูจะไปทำ
มาย่างเดาะหางเนาะพี่น้อง พาน้องปลามาใช้ชีวิตในเมืองหนึ่งมื้อเนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังสิกินเฟอ เฟอใส่ทุกอย่างเนาะปรุงทุกอย่าง
ที่จริงอันนั้นบ่ปรุงก็ได้แต่ว่าอันนั้นอยากปรุงหั้นนะแบบเขามีให้ปรุงก็ได้
ชิมมึงแซ่บอยู่บ่
แซ่บแซ่บ กินใส่น้ำตาล
โอ้พี่น้องต้องคอย คือกินข้าวมันไก่เนาะแบบเข้ามา สะอามา เซฟอะไรกินแต่เพอ <laughs> กินข้าวมันไก่ซะเหรอ
ชิมก่อนชิมก่อน พวกมีผักหอมเนาะ
บ่ได้ซื้อผักหอมจ้า ข้าวมันไก่อยู่ละ
โอ้บ่แม่นปกติเขาก็บ่ได้ใส่ผักหอมหรอกแต่ว่า
ผักชี
เออ แซ่บบ่
ครับ มาหอดเทือนเลยพี่น้องไปแต่เช้าจนเฒ่าค่ำ ไปอีหยังในสปาหลายๆอย่าง
ก็ บ่ได้อิหยังค่ะค่ำ
อะไรอีหยังหัดค่ำ เฮาถาอันนั้นเด้พี่น้องก็มันสิค่ำเฮ็ดผมแน่เนาะมันก็เลยค่ำเฮ็ดผมก็3 ชั่วโมงเด้อ แล้วก็ไปอันนั้นไล่หมองพี่น้อง คลิปนี้เฮาก็สิจบไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆเด้อบ๊ายบายนะชาวปาบ๊ายบาย ไป